มันมีแฟนคลับเขาคนหนึ่งชื่อเสกนี่ล่ะ ติดตามเขามาแต่โดนแล้วเดะแล้วเวลาเขาไลฟ์สดเทื่อนึงนะ ให้ของขวัญเขาเป็นหมื่นเลย
ฮัลโหลน้องเว เป็นจั่งใดอะน้อ มื้อเนี่ยพี่เปย์ของขวัญให้น้องเวเบิดไปตั้งสามหมื่นเห็นบ่
เห็นครับ เนี่ยพี่เสกน่ารักกับผมแบบนี้ สิบ่ให้ผมฮักพี่เสกได้จั่งใดล่ะ ผมอะยังคิดอยู่เดะ ว่าผมสิตอบแทนพี่เสกจั่งใดดี
หมู่ใสพี่ขอเบิ่งได้บ่เห็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แบบเนี่ยคุยกับผู้สาวแท้ๆเลย
พี่เสกครับก็แค่คนคุยอะครับพี่เสก
เอาจั่งซี้ คันเวเลิกคุยกับชะนีพวกนั้นน่ะ พี่ให้เวไปเลยห้าหมื่นเอาบ่
พี่ติมมาครับ พี่ยาย่ามาครับ พี่เสกมาครับ ว้าว ขอบคุณครับ หูยขอบคุณครับ
พ่อเฮ็ดอิหยังอะ
อุ้ย
ขอบคุณครับ
เอ่อ มาแต่ไสฟ้าคือบ่ให้ซุ้มให้เสียงให้ลูก
เฮ็ดหยังอยู่อะ คือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คักแท้
เอ่อ พ่อก็ไถ TikTok ไปเรื่อยอะล่ะ ว่าแต่ ตัวมีหยังอะ
พอดีว่า ฟ้าน่ะ ว่าสิไปหาแม่อยู่กรุงเทพจักสองสามมื้อ เลยมาขออนุญาตพ่อ พ่อให้ไปบ่
อ่าสิไปไสก็ไปโลดไป
อ๋อ ว่าแต่ พ่อบ่คิดฮอดแม่แหน่บ่ มีอิหยังสิฝากบอกเลาบ่
อู้สิมาคิดฮอดอิหยัง คนเลิกกันไปแล้วจบกันไปแล้วฟ้าสิมารื้อฟื้นอิหยังอีก พ่อกับแม่เนี่ยกลับไปคบกันคือเก่าบ่ได้แล้วล่ะ ส่วนฟ้าน่ะสิไปไสก็ไปโลด
จ้า
หูขอบคุณมากเลยครับสำหรับของขวัญ หู โห พี่เสกขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณครับพี่เสก ครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ พอดีว่าผมต้องไปธุระข้างนอกต่อ ผมก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่มอบของขวัญให้กับผม ยังไงเดี๋ยวไลฟ์หน้ามาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
เป็นจั่งใดแหน่เจ้าของ มื้อเนี่ยได้ของขวัญหลายบ่
ก็หลายนะเนาะเบิ่งแฟนคลับเขาอะหลายบักคักเลย เนี่ย เออ บีม
อืม
มันมีแฟนคลับเขาคนหนึ่งชื่อเสกนี่ล่ะ ติดตามเขามาแต่โดนแล้วเดะ แล้วเวลาเขาไลฟ์สดเทื่อนึงนะ ให้ของขวัญเขาเป็นหมื่นเลย
โหอีหลีติ
อืม
แบบเนี่ยก็แสดงว่าพี่เขาคงจะมักเวหลายนั่นล่ะ แล้วว่าแต่ผู้หญิงอิหยังชื่อเสกอะ
เพิ่นบ่แม่นผู้หญิงดอก เพิ่นเป็นผู้ชาย
ฮะ ผู้ชาย เราเป็นอย่างผู้ชายต้องมาเปย์ของขวัญให้กับผู้ชาย แบบเนี้ยบีว่าจะต้องเป็นเกย์แท้เลย
เขาว่า ก็ประมาณนั้นแหละ เอ้า นี่เด้ ว่างฮอดก็โทรมาพอดีเลย เออ บีม เดี๋ยวเจ้าของ เงียบๆกันเด้อ <coughs> ฮัลโหลครับพี่เสก
ฮัลโหลน้องเวเป็นจั่งใดอะน้อ มื้อเนี่ยพี่เปย์ของขวัญให้น้องเวเบิดไปตั้งสามหมื่นเห็นบ่
เห็นครับ เนี่ยพี่เสกน่ารักกับผมแบบนี้ สิบ่ให้ผมฮักพี่เสกได้จั่งใดล่ะ ผมอะยังคิดอยู่เด้ ว่าผมสิตอบแทนพี่เสกจั่งใดดี
อืมบ่ต้องตอบแทนพี่ดอกพี่อะให้ด้วยใจ แต่ว่ามื้อใดที่น้องเวว่างๆอะก็มากินข้าวบ้านพี่แหน่เด้อพี่อยากเห็นโตจริงอะว่าน้องสิหล่อส่ำใด
กินข้าวบ่ครับพี่เสก ได้เลยครับบ่มีปัญหา เออ แต่ว่าพี่เสกครับเทื่อหน้าถ้าผมขึ้นไลฟ์อีกอะ พี่เสก ให้ของขวัญผมจัก ห้าหมื่นได้บ่ครับ
อืม สำหรับน้องเวอะพี่เสกอะจัดให้ได้ตลอดล่ะ เออว่าแต่น้องเวอะโสดอยู่แม่นบ่นี่
เอ่อ โสดครับโสด ผมโสดสนิทเลยครับ แต่กะ มีคุยเล่นๆอยู่ แต่ผมก็บ่ได้จริงจังอิหยังดอกครับ
อุ้ย ดีแล้วบ่ต้องไปมีมันดอกผู้สาวน่ะมันวุ่นวาย อยู่เป็นโสดแบบนี้ล่ะ พี่อะก็โสดคือกันบ่คิดว่าสิมีผู้ใดเลย
เออพี่เสกครับ คันซั้น แค่นี้ก่อนเด้อครับ
ครับรักนะจุ๊บจุ๊บ
ครับ
เอ้ย อีเกเถ่าเอ้ย แบบเนี้ยบีว่ามันจ้องจะเก็บเวไว้กินเองแท้เลย ถึงได้กล้ายอมเปย์อะไรละตังหาหมื่นขนาดเนี่ย แต่ว่า ก็ดีคือกันนั่นล่ะ หลอกเอาเงินมันจนเบิดโตกันไปเลย
มื้อพิเศษแบบนี้ ยาสีฟัน Jumbo Smile เท่านั้นที่สิช่วยได้ แปรงปุ๊บกลิ่นปากหายปั๊บแถมลมหายใจหอมสดชื่นอีกต่างหาก ป๊าดน้องเว่ อ้ายขอกอดแหน่
<laughs> พี่เสกครับ พี่เสกบ่ต้องคิดฮอดผมขนาดนั้นก็ได้ดอกครับ <laughs> เพราะมื้อเนี่ยผมมีเวลาให้พี่เสกเบิดมื้อเลย ถือว่าเป็นการตอบแทนที่พี่เสกให้ของขวัญผมจนฮอดแปดหมื่นนะครับ
โอ้โห โตจริงโคตรหล่อเลย พี่บ่คิดเลยว่าคนดังๆอย่างยูเว่สิมากินข้าวบ้านพี่ได้
กับพี่เสกเปย์ผมขนาดนั้น พี่เสกขอหยังผมก็ยอมเบิดนั่นล่ะครับ
คันซั้น เราเข้าไปข้างในก่อนไป อืม อืม เชิญนั่งครับน้องเว่
ครับ พี่เสกครับ พี่เสกอยู่บ้านคนเดียวบ่ครับ
แม่นพี่อะอยู่บ้านผู้เดียว ว่าแต่น้องเวอะสนใจมาอยู่กับพี่บ่ล่ะ
เออเออ
โอ้ยพี่อะเว้าเล่นซื่อๆว่าแต่กินข้าวกินน้ำไปล่ะเดี๋ยวพี่อะสิไปหาข้าวหาน้ำให้กิน ท่าแป๊บนึงนะ
เอ่อพี่เสกครับ อย่าฟ้าวก่อนก็ได้ครับพี่เสก ผมบ่ทันได้หิวเลย เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อนก็ได้ครับพี่
เอาจั่งซั้นก็ได้ น้องเวรู้บ่ ว่าการที่พี่ได้อยู่กับน้องเวสองต่อสองเนี่ย พี่อะโคตรมีความสุขเลย
<laughs> ครับพี่เสก ผมก็ดีใจคือกันครับที่ผมได้พ้อพี่เสก เออ พี่เสกครับ ผมขอถามอย่างแหน่ได้บ่ครับ ที่พี่เสกเอาเงินมาเปย์ผมหลายๆนี่ พี่เสกบ่เสียดายเงินบ่
โอ้ย เงินทองน่ะบ่ตายก็หาใหม่ได้ พี่อะได้เปย์น้องเวไป ตัวพี่ก็ได้ความสุขกลับคืนมา พี่อะสิเปย์น้องเวไปจนกว่าน้องเวสิฮักพี่เลยล่ะ
<laughs> โอ้ยพี่เสกครับ ส่ำเนี่ย ผมก็ฮักพี่เสกสิตายอยู่แล้ว
อืม จั่งแม่นปากหวานเนาะ
ก็อีหลีนี่ครับ
เออ เอาจั่งซี้เดี๋ยวพี่อะไปหากับข้าวมาให้ก่อนท่าพี่แป๊บหนึ่งเด้อ
ครับ เฮ้ย
ท่าทางน้องเวก็คือสิมีใจเฮาอยู่ตัวล่ะ บ่คิดบ่ฝันเลย ว่าสิได้อยู่กับคนหล่อแบบน้องเวสองต่อสองแบบนี้ อีกบ่โดนน้องเวต้องยอมคบกับเฮาแน่นอน บ่เสียแรงเลยที่ยอมเปย์น้องเวหลายปานนี้ คุยกับไผน่ะ
อุ้ยพี่เสก
พี่ถามมาคุยกับผู้ใดคือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คักแท้
อ๋ออ๋อ ผมคุยกับมูอะครับ
หมู่ใสพี่ขอเบิ่งได้บ่ เห็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แบบเนี้ย คุยกับผู้สาวแท้ๆเลย
พี่เสกครับก็แค่คนคุยอะครับพี่เสก
เว้ พี่ว่านะเลิกคุยกับสนี่พวกนั้นซะแล้วอยู่เป็นโสดเป็นโสดดีกว่า คันแฟนคลับหัวเว่มีคนคุยแบบเนี้ย เขาสีบ่เปเว่ รวมถึงพี่พร้อม
เออ พี่เสกครับ ผมก็แค่คุยเล่นๆซื่อๆผมไม่ได้จริงจังอิหยังดอก ผมกับเป็นคนเก่าของพี่เสกคือเก่าอะล่ะครับ
เอาจังสิ คันเว่เลิกคุยกับสนี่พวกนั้นน่ะพี่ให้เว่ไปเลยห้าหมื่นเอาบ่
ฮะ ห้าหมื่น
แมน ตกลงบ่
โหพี่เสก พี่เสกไม่ต้องโอนให้ผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมอะเศร้าคุยให้ก็ได้ เพื่อพี่เสกอะผมยอมเบิดละ
ดี น่ารักน่ารักจังสี่นะแม่เดี๋ยวพี่โอนเข้าบัญชีเลยห้าหมื่น คนแบบพี่อะ เว้าคำใดคำนั้นอยู่แล้ว
ครับพี่เสก พี่เสกต้องการนี่ยังอะผมยอมพี่เสกเบิดหนละ เออ พี่เสกครับ ว่าแต่ พี่เสกใส่ยาสีฟันนี่หยังเป็นหยังกลิ่นปากคือหอมคักแท้ ขนาดผมอยู่ไกลๆแบบเนี้ยกลิ่นปากยังหอมบักคักเลย
อืม หอมอีหลีติ
แมนครับ เป็นกลิ่นสมุนไพรธรรมชาติ พอผมได้คุยกับพี่เสกแล้วอะกลิ่นปากหอมสดชื่นบักคักเลย
หาสั่นเดี๋ยวถามแป๊บนึงเด้อ
ครับ
อ่ะนี่ ยาสีฟัน Jumbo Smile แปรงปุ๊บกินปากหายปั๊บพอเดียวมีคนแนะนำมาพี่ก็เลยลองไปซื้อใส่เบิง มันดีอีหลีเด้
แม่นอีหลีบ่ครับ คัซั้นผมต้องลองซื้อมาใส่เบิ่งแล้วล่ะ แข้วผมจั่งสิได้ขาวคือพี่เสกและกลิ่นปากสิได้หอมสดชื่นอีกต่างหาก
หืม เอาจั่งซี้เดี๋ยวพี่สิสั่งออนไลน์ให้เสียวจักหลอดล่ะ เอาเป็นลังเลยบ่
โหพี่เสก พี่เสกให้หยังผมอ่ะ ผมก็มักเบิดนั่นล่ะ
เอาจั่งซี้ เฮามากินข้าวกันดีกว่า
ครับ
เว่ เว่สร้างหยังมานี่คือกองใหญ่แท้
อ๋อ น่าจะเป็นยาสีฟัน Jumbo Smile อ่ะ พี่เสกน่าสิสั่งมาให้
โอ้สร้างมาให้เป็นร่างเลยติ โอ้ยพวกเกย์เฒ่านี่มันก็เปย์หนักคักเนาะ
อืม คันบ่เปย์ขนาดเนี่ย เขาคือสิบ่ไปหามันดอก เฮ้ย เบิ่งสภาพแหน่ น่าขยะแขยงอะ สภาพ
คบไว้โดนๆเนี่ยคนแบบเนี้ยโคตรโง่เลย ข้อสิคิดเนาะว่าคนอื่นเขาสิไปหักเจ้าของพวกแฟนคลับขี้มโนเอ้ยทำเป็นเว่าว่าสิเปย์จนกว่าสิรักแหวะสิเปย์จนกว่าสิเบิดโตก็บ่ว่า
เว้ย คือสัญญากันแล้วว่าสิบ่มีผู้ใด นี่มันกี่ตัวกันจะสัตว์นี่วะ
บีม ยาสีฟันตัวเนี้ยใส่ดีบักคักเลยเด้ บีมลองเอาไปใส่เบิ่ง โทรมาพอดีเลย บีมเงียบๆก่อนเด้อ ฮัลโหลครับพี่เสก
เว้ย ถ่ายรูปคู่กับชะนีทางไหนใน Facebook นั่นฮะ
ฮะ บีม บีมอัพรูปคู่ลง Facebook ติ
อุ้ย เออว่ะ บีมลืมเลยอ่ะ
โอ้ยบีมซวยแล้ว อีเก๋เทาอ่ะมันเห็นเบิดแล้วเป็นเรื่องแล้วตอนเนี้ย เออพี่เสกครับ พี่เสกใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปหาอยู่บ้านได้ครับพี่เสก เรื่องนี้ผมอธิบายได้ครับ ครับผม โอ้ย เก๋เทาเว้ยโคตรน่ารำคาญเลยอ่ะ พี่เสกพี่เสกครับ พี่เสกอย่างงอนผมเลยเด้อ ผมกับผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันบ่ได้มีหยังเกินเลยเลยเด้ครับ
คิดว่าพี่โง่ติ ใส่แคปสั้นเปิดโตขนาดนั้น ไผบ่รู้ก็โง่แล้ว
เออ โอ้พี่เสก ผมก็แค่คบเล่นๆซื่อๆครับ มันบ่มีหยังดอก
ใส่โตรับปากพี่แล้วว่าโตสิเลิกยุ่งกับซีนี่พวกนั้น โตรับเงินพี่ไปเลยเด้
พี่เสก กะสั้นเอาจั่งซี้บ่ เดี๋ยวผมพาพี่เสกอะไปกินหยังแซ่บๆในห้างดีกว่า เพื่อพี่เสกสิอารมณ์ดีขึ้น เดี๋ยวมื้อนี้อะผมเลี้ยงเอง
บ่ พี่อยากฮู้แค่ว่าโตสิเลิกยุ่งกับซีนี่พวกนั้นบ่ตอบพี่มา
โอ๊ยพี่ มันสีหยังกันนักกันหนา ผมนี่ทนเอาใจพี่บ่ไหวแล้วเด้ เป็นหยัง ถ้าผมมีแฟนแล้วมันเป็นหยัง มันคือเรื่องส่วนตัวของผมเด้
มีแฟนเราคือว่าบอกกันดีๆโตสิมาตอแหลว่าโตโสดเฮ็ดหยัง เฮ็ดให้พี่เบิดเงินไปตามหลาย
ซอยบ่ได้พี่อ่ะมันโน่ไปเอง
ที่แท้ โตก็ตั้งใจมาหลอกเอาเงินพี่เป็นบ่ เอาเงินพี่ขึ้นมา
คิดว่าสิมาเอาเงินคืนยังไงติ พี่อ่ะเป็นคนให้เงินผมเอง ผมบ่เคยขอเงินพี่เลยสักบาท เป็นหยังพ่อผมบ่เอาใจพี่เฮ็ดหยังบ่ถึกใจ พี่ก็สิเอาเงินคืนง่ายๆแบบนี้ติ ฟันไปโลด
หืม บักเว้ บักเน็ตไอดอลจอมลวงโลก
เฮ้ย น่ารำคาญว่ะ ไปดีกว่า
หืม <laughs> มือนี่ล่ะ กูสิเอาขึ้นให้มันเบิดเลยให้สมกับเงินที่กูเสียไป ทั้งคลิปวิดีโอทั้งรูปถ่าย กูจะถ่ายเก็บไว้ให้เบิดแหละ กูอยากสิฮู้คือกัน เวลาที่มึงตื่นขึ้นมาพ้อมึงยังสิปากเก่งกับกูอีกบ่บักเน็ตไอดอลจอมปลอม <laughs> อืม
พ่อ
ฮะ ฟ้า
พ่อเห็นอีหยังน่ะ
กลับมาถึงอ่ะ
ฝ่าได้ยินทุกอย่างเบิดแล้ว พ่อกำลังเห็นอีหยังอยู่อ่ะ พ่อเป็นเกย์ติ ที่แท้นี่ก็คือเหตุผลที่เฮ็ดให้แม่นะยอมเลิกกับพ่อและก็ไปอยู่กรุงเทพ เพราะว่าพ่อวิปริตผิดเพศแบบนี้แม่นบ่
เดี๋ยวจะฟ้าฟ้าฟังฟังพอก่อน
บ่ ฝ่าบ่ฟัง พ่อกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่อ่ะ พ่อหูบ่ว่านี่มันผิด ถ้าพ่ออยากได้เขาอ่ะ เป็นหยังพ่อคือบ่ถ่ายเขาเต็มใจก่อน เป็นหยังพ่อต้องขืนใจเขาแบบนี้
จะ จะจะบักอันนี้มันก็สมควรแล้ว เพราะมันหลอกเอาเงินพ่อหลายแสนแล้ว
บ่แมนพ่อนั่นล่ะเต็มใจให้เขาอ่ะ ฝ่าโคตรผิดหวังในโตพ่อเลย ฝ่าสิไปแจ้งตำรวจมาจับพ่อเดี๋ยวนี้ล่ะ
ฟ้าฟ้าเดี๋ยวฟ้า ฟ้าลูก พ่อขอโทษเด้อ พ่อสัญญา ว่าพ่อสิบ่เฮ็ดจั่งซั้นอีกแล้ว พ่อโมโห แล้วก็ควบคุมสติเจ้าของบ่ได้ พ่อขอบคุณฟ้าหลายเด้อที่บ่ทันได้แจ้งตำรวจมาจับพ่อ
ไผสิไปแจ้งตำรวจจับพ่อเจ้าของได้ลงคอ ถึงพ่อสิดีสิชั่วจั่งใดอะ พ่อก็ยังเป็นพ่อของฟ้าคือเก่า ต่อจากนี้ไปอะ ฟ้าหวังว่าพ่ออะสิบ่ลุ่มหลงกับกิเลสตัณหาพวกนั้นอีกเด้อ เด็กน้อยพวกนั้นน่ะ เขาก็หวังแค่เงินจากพ่อเท่านั้นล่ะ บ่มีไผมาจริงใจนำพ่อดอก ถ้าพ่อรู้ตัวว่าพ่อเป็นแบบเนี้ย พ่อก็ควรรักคนที่เขาคู่ควร และก็เหมาะสมกับพ่อบ่ดีกว่าบ่
พ่อเข้าใจแล้วลูก
ฟ้าคิดว่าบักอันนั้นน่ะ มันก็คงบ่กล้าไปแจ้งตำรวจมาจับพ่อดอก เพราะว่ามันก็หลอกเอาเงินกับพ่อไปหลายคือกัน ฟ้าว่าเรื่องเนี่ยให้มันจบไปซะเนาะ แล้วพ่อก็จั่งเริ่มต้นใหม่เอา
<sighs> พ่อขอบคุณฟ้าหลายเด้อที่เข้าใจพ่อ ชีวิตพ่อบ่มีผู้ใดเลยนอกจากฟ้า ฟ้าคือคนที่พ่อรักที่สุด
จ้าพ่อ
ย่อมือน้อมขึ้นใส่หู แล้วว่าสาธุเด้อฟ้าดิน คันว่าชาติก่อนผู้ข้าได้เฮ็ด ผิดต่อลูกเมียผู้ใด ให้อโหสิกรรมพอแล้วต่อกัน ได้บ่ถือว่าลูกขอ เพราะหัวใจเจ้าของที่ผ่านมาจนฮอดมื้อนี้ สิฮักไผก็มีแต่น้ำตา